สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับว่าแม่เนี่ยช่างเป็นคำที่ยิ่งใหญ่เหนือคำบรรยายจริงๆเลยนะครับ จะหาคำอื่นใดมาเปรียบเทียบเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลยทีเดียว
ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณแม่มือใหม่
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ ยิ่งได้มาเป็นคุณแม่เองนะคะทำให้รู้ซึ้งถึงความเสียสละ และก็ความรักอันยิ่งใหญ่ของคุณแม่ค่ะ ซึ่งเราก็ต้องทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ชื่นใจยังไงล่ะคะ เอ๊ะว่าแต่ถามทำไมคะ
คืองงไงเพราะว่าหนุ่มๆเนี่ยเขามีหลายแม่
อืม
นอกจากคุณแม่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ยังมีคุณแม่ทูนหัวอีกด้วย
โอ้
กลุ่มเนี้ยถ้าไม่ดูแล take care ดีนะครับบางทีพังคลื่นมาได้หมดเลย
แต่ว่าก็ยังมีอีกหนึ่งคุณแม่นะคะ ที่ต้องดูแลใส่ใจเป็นอย่างดีค่ะ นั่นก็คือแม่ยกประจำรายการชูรักชูรสยังไงล่ะคะ
โอ้นี่จริงนี่เขารักที่สุดนะครับ วันนี้ไม่ต้องห่วงเลย take care เป็นพิเศษครับ
ค่ะ
กับทุกช่วงของรายการของเราลองชมดูครับ
แฟนเปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งให้กำลังใจเราทำให้เรามีความสุข
ตอนนี้ก็เรียนก่อนดีกว่าค่ะ ผู้ชายตอนไหนก็ได้ค่ะ
หนูก็คิดว่าคงไม่คบกับเขาต่อแล้ว แต่พอดีมาพลาดมีน้องอะค่ะ2 เดือนกว่า
เมื่อเรื่องเรียนต้องคิดหนัก แล้วเรื่องรักพักไม่ได้ โอ้โห แล้วเรื่องไหนที่มันจะทำให้ใจว้าวุ่นกว่ากัน อย่างนี้ต้องไปบริหารเวลา จัดตารางเรียนตารางรักกับ2พิธีกรในช่วง Mission of Love
เจอพิธีกรหน้าตาหล่อๆ สวยๆ แบบนี้ นี่คือรายการเลยครับ ตอนนี้พี่อยากจะเดินเข้าไปตรวจสอบตารางหัวใจของน้องๆเขาจังเลยครับพี่โน้ตครับ
ไปตรวจสอบทำไมล่ะคะ
อยากรู้ว่าในแต่ละห้องเนี่ยเขาว้าวุ่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้าง
ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ โจรักของเราก็จะมาสำรวจตารางหัวใจของน้องๆเหมือนกัน เรื่องเรียนกับเรื่องแฟน เรื่องแบบไหนที่ไม่ทำให้ใจน้องๆว้าวุ่นค่ะ
เอาเพราะตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับทั้งสองทีมที่ขึ้นมาโต้วาทีก่อนดีกว่านะครับ เอาฝั่งพี่ก่อน นี่
พวกเราทีม OMG Oh my god
พวกเราทีม Lover ค่ะ
Lover มีป้ายเชียร์ด้วย
พี่ต้องแอบปิ๊งลูกทีม
ว่าไม่ได้นะ ทีมนี้เขาสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาละครับเรามาทำความรู้จักกับกัปตันทีมทั้งสองคนดีกว่านะครับเชิญกัปตันทีมครับปรบมือให้เพื่อนด้วยครับ
เลยค่ะ กลางเลยค่ะ
เพราะ แล้วเชิญเปิดแผ่นป้ายครับ
เปิดแผ่นป้ายออกมาผลปรากฏว่าทีม Lover ได้หัวข้อแฟนไม่ทำให้หัวใจว้าวุ่น ส่วน oh my god เหรียญต่างหากที่ไม่ทำให้ใจว้าวุ่น ตอนนี้สองกัปตันทีม ลูกทีมพร้อมกันแล้ว งั้นเราไปลุยกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับสาวน้อยคนหนึ่งนะครับสเปคผมเลย ขาวสวยโมเอ็กตัวเล็กดัดฟันนะครับน้องมิ้งวันนี้หัวข้อเราได้อะไรคะ
เรื่องการเรียนค่ะเรียนไม่ทำให้ว้าวุ่นนะคะ
แฟนเนี่ยเวลามีแล้วหัวใจทั้งสี่ห้องมันจะว้าวุ่นมันจะเครียด
มากค่ะก็เราไม่รู้ว่าเขาจะมีใครหรือเปล่าค่ะเขาจะรักเราคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะ
การเรียนไม่เคยทรยศเราแฮะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วผู้ชายล่ะคะ
ทรยศมากค่ะ
ทุกวี่ทุกวันเอาการเรียนดีกว่า
มั่นใจแค่ไหนมีไม้เด็ดอะไรไปสู้กับอีกทีมหนึ่งเขาคะ
อ๋อมั่นใจแน่นอนค่ะเพราะเราใช้หัวสมองของเราแล้วก็หน้าตาเราเข้าไปข่มฝั่งตรงข้ามแน่นอนค่ะความรักไม่ทำให้ เราว้าวุ่นแน่นอนค่ะเพราะว่าความรักเป็นตัวช่วยเราทำให้เรานั้นมีความสุขทำให้เรามีกำลังใจในการเรียนหนังสือ
Oh my god.
ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเชิญกูรูรักของเราค่ะมาเป็นคนกลางช่วยเคลียร์ตารางหัวใจของน้องๆกันด้วยนะคะกับคุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์นั่นเองค่ะ
เรื่องอะไรครับเรื่องนี้ลำบากนิดนึงนะครับ
ใช่แล้วค่ะระหว่างเรื่องแฟนกับเรื่องเรียนเรื่องไหนจะไม่ทำให้เราว้าวุ่นใจค่ะ
โอ้ตัดสินใจง่าย
สบาย
เดี๋ยวเรารอดูเขาก่อน
เราจะให้น้องๆทั้งสองคนกัปตันทีมขึ้นมาตัดสินกันว่าใครจะขึ้น present ก่อนด้วยวิธีที่ยุติธรรมแล้วก็สากลที่สุดครับ
วิธีอะไรคะ
เป่ายิงฉุบครับ
คลาสสิกมาก
ท่านด้วย ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบฉุบ
เราจะ present ก่อนหรือว่า present หลังคะ ให้ทีมนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
โอเคของเราไม่ยอมไปแล้ว
เอาปรบมือ oh my god ครับ
เชิญเลยค่ะ
การเรียนไม่เคยทรยศเราไม่เคยทำให้เราเสียใจยกเว้นว่าคุณจะไม่ตั้งใจเรียนแล้วคุณเครียดมันถึงเป็นเหตุให้คุณว้าวุ่นใจการเรียนไม่เคยเจ้าชู้เราใช่ไหมคะถ้าคุณมีแฟนแฟนคุณเจ้าชู้ไหม ผู้ชายส่วนใหญ่เจ้าชู้ค่ะยกเว้นบางคนนะคะ การเรียนเป็นสะพานสู่อนาคต ถ้าคุณเรียนอย่างตั้งใจ คุณไม่เครียด โอเค คุณไม่ว้าวุ่นใจอยู่แล้วค่ะ ใครที่คิดว่าการเรียนว้าวุ่นแสดงว่าให้ความสำคัญกับแฟนคุณมากเกินไปทำให้คุณไม่มีอนาคตหรือ คุณอาจจะไม่ตั้งใจเรียนเพราะแฟนก็ได้
เวลาเรามีแฟนเนี่ย เราจะแบบเอะอะไรก็แฟน แบบหายใจเข้าหายใจออกก็แฟนอย่างนี้เหรอคะมันเครียดอะแล้วพอเวลาเราเครียดอย่างเงี้ยเราก็ต้องคอยเช็คใช่ไหมคะว่าแฟนแบบจะมีกิ๊กไหมไอไฟกับใคร จะเล่น Facebook กับใครอะไรยังไง มันทำให้ว้าวุ่นใจอะค่ะ ถ้าเกิดเขาคิดนะคะว่าการเรียนเนี่ยทำให้เราว้าวุ่นใจอะเหตุผลสำคัญเลยค่ะ มาจากแฟนค่ะ เพราะว่าเครียดเรื่องแฟนมาผ่านเอาเรื่องเรียน เรียนไม่รู้เรื่องสอบตกติดรอ
เอาง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็เรียนก่อนดีกว่าค่ะ ผู้ชายตอนไหนก็ได้ค่ะ
น้องสาวพี่มีดีงั้นน่ะ ผู้ชายเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหม สู้ได้หรือเปล่า แก๊งของน้องโน้ตอ่ะ
โอ้โห ไม่ต้องห่วงค่ะ มีดีมาสู้แน่นอนกองเชียร์ก็เยอะด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวพบกับทีมนี้กันเลยดีกว่า Lovers ค่ะ
แฟนไม่ทำให้ว้าวุ่นแน่นอนค่ะ เพราะว่าแฟนเปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งให้กำลังใจเราทำให้เรามีความสุข คุยโทรศัพท์กับเราก็บอกรักเราแล้วก็มีความสุขจริงไหมคะ ถ้าแฟนเจ้าชู้แฟนมีกิ๊กเราจะไปเลือกเขาทำไมคะเราก็เลือกคนอื่นสิคะเพราะเราสวยจริงไหมคะ ไม่ว้าวุ่นใจอยู่แล้วค่ะ เพราะเราแยกออกค่ะว่าเรียนคือเรียนแฟนคือแฟนการเรียนหนักก็หนักนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องแอดมิชชั่นเราก็ต้องคิดอุ้ยทำการบ้าน เตรียมตัวสอบทำนู่นทำนี่มันเครียดอยู่แล้วค่ะ การเรียนถ้าเราเรียนไม่ผ่านเราก็สอบตกถูกไหมคะ เราก็ต้องเครียดเรื่องเรียนอยู่แล้วว้าวุ่นอยู่แล้วค่ะ เรื่องเรียนส่วนแฟนไม่แน่นอน เพราะเราแยกแยะออกค่ะ แล้วก็สวยมากเลยค่ะ
คอนเซปต์เขาแน่น ถ้าเครียดการเรียนมาผ่อนคลายกับดีกว่า
โอ้ยไม่ได้กลับมากลับมา
ตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะต้องไปเอาใจกองเชียร์กันบ้างค่ะ เดี๋ยวให้พี่ภูมิลงพื้นที่ไปหาน้องๆหลังห้องกันเลยค่ะ
อะไรทำให้หัวใจเราว้าวุ่นมากกว่ากัน การเรียนหรือว่าแฟน
การเรียนครับ เรื่องแฟนเนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องจิ๊บจิ๊บอะครับ
เรื่องจิ๊บจิ๊บเหรอ
เรื่องขี้ผงเรื่องเรียนนี่หมายถึงอนาคตของเราเลยครับ
โอ้โห
เรื่องเรียนนะคะ
ทำไมอะคะ
สมมติเรามีแฟนอย่างเงี้ย มีปัญหาการเลิกกันร้องไห้วันเดียว ฟูมฟาย2 วันก็จบ
อ๋อ
จริงป่ะ
และเรื่องการเรียนล่ะ ถ้าเกิดมันเกิดผิดพลาดขึ้นมาแล้วเป็นไง
ถ้ามีปัญหาก็ทะเลาะกับพ่อแม่เขาก็เสียใจเราเรียนต่อไม่ได้ อนาคตจบจ้อนแว้น
เราได้หลายมุมมองนะครับเราได้มุมมองผู้ชาย เราได้มุมมองผู้หญิง ตอนนี้พี่อยากได้มุมมองของผู้หญิงบ้าง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมิคาเอลค่ะ
ชื่อเล่นชื่อมิคาเอล
ชื่อจริงอยู่นี่ค่ะ
ชื่อจริงชื่อยศกรครับ
ระหว่างผู้ชายที่เรารักเนี่ยนะกับการเรียนเนี่ยอะไรทำให้หัวใจเราว้าวุ่นน้อยกว่ากัน
ผู้ชายค่ะ ผู้ชายเดี๋ยวนี้หาง่ายค่ะ
เอาละครับตอนนี้ฟังมุมมองจากคุณหมอพันธ์ศักดิ์ครับผมมาดังๆนะครับ
ค่ะ
สมัยตอนผมเรียนหนังสือนี่นะเรื่องเรียนเนี่ยไม่ว้าวุ่นใจเลย แต่เรื่องแฟนเนี่ยโคตรว้าวุ่นใจเลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชมทางบ้านตอนนี้รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะคงคิดเหมือนผม นะครับแต่โลกมันเปลี่ยนไปนะคุณผู้ชมและก็น้องๆสังเกตไหมครับน้องยุคปัจจุบันเขาไม่ยึดมั่นถือมั่นในแฟนอีกต่อไปแล้วใช่ไหมครับ แสดงว่า ไอ้ที่ผู้ใหญ่เป็นห่วงว่าเด็กๆมีแฟนแล้วจะเรียนตกต่ำเนี่ย อาจจะไม่เป็นไปแล้วนะยุคนี้ เพราะว่าเขาถือว่าแฟนหาใหม่ได้แต่เรียนหนังสือต้องเรียนให้เต็มที่เดี๋ยวไม่มีงานทำใช่ไหมครับ เอาละครับคุณผู้ชมทางบ้านเราไม่ต้องห่วงน้องๆอีกต่อไปแล้วเพราะเขาดวงตาเห็นธรรมแล้วว่าเรื่องเรียนนั้นสำคัญที่สุดสรุปว่าเรียนหนังสือนะ เรียนหนังสือเรียนดีๆก็ไม่ต้องว้าวุ่นใจจริงไหม นะครับส่วนแฟนในเมื่อไม่ว้าวุ่นใจแล้วก็โอเคผมก็เห็นด้วยใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราต้องตามยุคตามสมัยแต่เรียนหนังสือนั้นนะครับอยากจะย้ำนี้จริงๆเลยน้องๆภูมิใจมากที่น้องๆบอกว่าเรียนหนังสือเนี่ย เรียนดีแล้วพ่อแม่สบายใจไม่อยากให้พ่อแม่ไม่สบายใจแสดงว่าพวกเรารักพ่อแม่มากกว่ารักแฟนใช่ไหมครับ คนฟังรายการเราวันนี้สบายใจมากจบมันดื้อๆแบบนี้แหละ
เอาผมดังๆครับชัดเจนมากครับ การศึกษานะครับหรือว่าความรู้คือทรัพย์สมบัติอย่างหนึ่งซึ่งเด็กคนหนึ่งไม่มีวันใช้หมดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ยิ่งใช้ก็จะยิ่งมีเพิ่มมากขึ้นนะฮะเอาล่ะตอนนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งดีไหม
ดีค่ะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะสาระดีๆที่น่าสนใจรอเราอยู่ในติวรักเต็มร้อยค่ะ
หนูก็คิดว่าคงไม่คบกับเขาต่อแล้วแต่พอดีมาพลาดมีน้องอะค่ะ2 เดือนกว่า
คุณหมอที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้หายกลุ้มอกกลุ้มใจนะคะเป็นจิตแพทย์มืออาชีพคนเก่งของเราค่ะคุณหมอโอนะคะคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เรามาเริ่มกันจากหนึ่งสายจากทางบ้านเลยดีกว่านะครับคุณอะไรครับ
กรณิกาค่ะตอนนี้มีปัญหากับแฟนชาวต่างชาติอะค่ะ
ครับ
คบกันมาประมาณ1 ปีกว่าๆแล้วค่ะแต่พักหลังนี้ทะเลาะกันบ่อยมากเพราะเรื่อง ที่เขาติดเพื่อนแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วอะไรที่ทำให้มีความทุกข์ครับ
คือช่วงนั้นมีทะเลาะกันบ่อยอะนะคะแล้วก็หนูก็คิดว่าคงไม่คบกับเขาต่อแล้วแต่พอดีมาพลาดมีน้องอะค่ะ2 เดือนกว่าคุยกับเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขายังไม่พร้อมคุณอยากเก็บไว้ก็เก็บคุณไม่อยากเก็บก็แล้วแต่คุณแต่ผมยังไม่พร้อม
เขาไม่รับผิดชอบ
อะไรคือไม่พร้อมครับ
ใช่เพราะไม่พร้อมที่จะแต่งงานไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูไม่พร้อมที่จะอะไรทั้งนั้นเลย
อ๋อ คือไม่ยอมรับอะไรเลย
ครับต้องคิดทีละเรื่องนะครับถ้าเราคิดหลายๆเรื่องมาปนกันมันจะเหมือนกับถอดสมการหลายๆชั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอาเรื่องลูกในท้องก่อนตอนนี้คุณตัดสินใจว่ายังไงครับ
ค่ะ หนูก็ตัดสินใจเอาไว้อะนะคะแต่ด้วยความที่เราอยู่เขามาปีกว่าๆแล้วเราไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยค่ะเงินเก็บก็ไม่มีหนูเองก็เลยตัดสินใจยังไม่ได้ว่าจะกลับไปคืนดีกันดีไหมหรือจะปล่อยไปอย่างนี้
ครับ โอเค ในเรื่องลูกนี่หมอเห็นด้วยนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะเลิกกับ แฟนหรือไม่เลิกก็ตามแต่เราเลิกบอกเลิกกับลูกไม่ได้นะครับผมคิดว่าเราเองอาจจะต้องปรับตัวที่จะมีอาชีพมีรายได้ที่จะดูแลตัวเองกับลูกได้ส่วนเรื่องสามีเรื่องแฟนตัวเนี้ยว่าในอนาคตคุณจะคบกับเขาต่อต้องดู2อย่างนะครับ1อยู่กับเขาแล้วมีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียว2อยู่กับเขาแล้วชีวิตเราดีขึ้นอันนั้นคือคนนี้ก็เราเลือกมาเป็นคู่ชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ควรง้อ
แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้ว1เรามันมีความทุกข์มากกว่ามีความสุข2เขาไม่รับผิดชอบเขาไม่ดูแลผมคิดว่าเขาเองไม่ต้องการเป็นพ่อของลูกเขาอาจจะไม่ได้อยากจะแต่งงานกับคุณเป็นสามีภรรยาเขาต้องการแค่ว่าเขามีผู้หญิงคนหนึ่งที่กลับไปแล้วสามารถเป็นที่ระบายอารมณ์ความต้องการหรือเปล่า
ค่ะ
ต้องดูว่าเขารักเราแค่ไหนนะครับ
เพื่อนๆก็บอกกันนะคะว่าเธอออกจะสวยแล้วก็เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยไม่กินไม่เที่ยวเธอมีโอกาสที่จะเจอคนดีกว่านี้อยู่แล้วแต่ว่าเป็นคนกลัวค่ะเพราะว่าตอนนี้เราเหมือนกับว่า
ครับ
พี่น้องเองก็แบบว่ายื่นคำขาดว่าถ้าไม่เอาออกก็ไม่ต้องเข้ามา แบบเหมือนจะตัดขาดเราอะไรเงี้ยกลัวเราไปเดือดร้อนนั่นเอง
ครับ หลายครั้งที่คนเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะกลัว
ค่ะ
ฮะแต่คำถามคือทุกวันนี้เราอยู่สภาพอย่างนี้เรามีความสุขหรือไม่ นะครับแล้วอย่าไปฟังคนอื่นครับเราตัดสินใจได้ด้วยตัวเราเองได้ว่าลูกในท้องของเราถ้าเราตั้งใจว่าเราจะดูแลเขาบอกก็ยังยืนยันครับแต่ส่วนเรื่องของผู้ชายคนนี้หลักธรรมะเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตคู่เนี่ยจะต้องมีความเสมอกัน4อย่างเขาเรียกว่าสมชีวิธรรมก็คือ1ต้องมีความเชื่อเสมอกันมีความดีเสมอกันมีความเสียสละเสมอกันแล้วก็มีปัญญาเสมอกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าตอนนี้ความเชื่อวิถีชีวิตปรัชญาชีวิตวิถีการดำเนินชีวิตมันแตกต่างกันมากๆก็ต้องบอกว่า มันก็เข้ากันไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่กันแล้วก็เป็นทุกข์ถ้าอยู่แล้วมันไม่มีความสุขมันเป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าไม่ใช่
ค่ะ
และถ้าอะไรที่มันไม่ใช่แล้วเราก็ยัง ดันทุลังไปเรื่อยๆนะ
ฝืนอยู่
ครับ
ครับเราก็อยู่อย่างหวานอมขบกลืนไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ผมว่าตอนนี้คุณคณิกาก็อยากจะเลิกแล้วแหละแต่พอดีมีลูกด้วยไง
อืม
ก็เลยกลัว
ข้ามความกลัวตรงนั้นได้คุณอาจจะได้เจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมทุกปัญหามีทางออกแต่ถ้าเราอยู่ในภาวะของความกลัวเราจะมองแต่ว่าทุกทางออกมีแต่ปัญหา นะครับอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
นะครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณนะค
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับ1สายทางโทรศัพท์ค่ะมีอีกหนึ่งปัญหาที่รอให้คุณหมอโอช่วยเคลียร์ให้นะคะเป็นอีเมลค่ะเขียนมาถามว่าดิฉันแต่งงานแล้วก็อยู่กินกับสามีมา12ปีแล้วนะคะรู้สึกว่าตัวเองมีความต้องการทางเพศสูงค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีความต้องการทางเพศเนี่ยคือมีทุกวันแล้วก็อยากมีวันหนึ่งหลายๆครั้งแต่สามีไม่ได้มีความต้องการมากขนาดนั้นเพราะว่าเรามีเพศสัมพันธ์กันแค่ประมาณ2ครั้งต่อเดือนเท่านั้นค่ะดังนั้นดิฉันจึงช่วยเหลือตัวเองทุกครั้งที่มีความต้องการไม่ทราบว่าอาการแบบนี้ผิดปกติของคนธรรมดาหรือเปล่าอยากให้คุณหมอช่วยตอบด้วยนะคะ
โอ้สองอาทิตย์ครั้ง โอ้โห
สมัติชีวิตธรรมนี่ต้องสี่อย่างใช่ไหมมีปัญญาเสมอกันความเชื่อเสมอกันความดีเสมอกันความเสียสละเสมอกันผมคิดว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งได้ไหม
ต้องมีอีกเรื่องหนึ่งที่เสมอกันคือ
ความต้องการทางเพศเสมอกัน
ควรจะเสมอกัน
อ๋อ
เป็น
นะ
ค่ะ
เรื่องที่เจอบ่อยมาก
ความต้องการทางเพศสูงแบบนี้ค่ะเกิดจากอะไรเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนไหมคะ
ปัจจุบันเรายังไม่ทราบว่าอะไรแต่ฮอร์โมนก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือสัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศชายคือถ้าฮอร์โมนเพศชายเยอะเนี่ยอารมณ์ทางเพศก็จะเยอะตามอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือว่าต้องเช็คดูว่าเขากินพวกอาหารเสริมอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เพราะมีอาหารเสริมบางชนิดของคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะครับ
ครับ
ที่พอมันเสริมไอ้พวกเกลือแร่วิตามินแร่ธาตุต่างๆในร่างกายดีพอกินอาหารเสริมชุดนั้นเสร็จมีความต้องการทุกวันและทั้งวันแต่ปกติหรือผิดปกติไม่สำคัญเท่าว่าเรามีปัญหาหรือเปล่าแค่ไหนที่เรียกว่ามีปัญหาหนึ่งต้องแบบมีเซ็กแบบผิดกาลเทศะไม่ถูกคนไม่ถูกเวลาไม่ถูกสถานที่คือแบบมีเซ็กแบบไม่เลือกหน้าใคร
กระตุ้นอารมณ์
อ๋อ
ก็ได้ขอให้ฉันมีเซ็กนะหรือว่ามีเซ็กแบบผิดเวลาเวลากลางวันพักเที่ยงแทนที่ไปกินข้าวก็รู้สึกว่าจะต้องมีเซ็กแล้วแทนที่จะรอไปช่วงกลางคืนหรือว่ามีเซ็กในสถานที่ที่ไม่เหมาะสม
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เช่นในลิฟต์หรือในลานจอดรถหรือ
สถานที่
อืม
ไปจอดรถอยู่ข้างๆริมถนนในที่เปลี่ยวๆแทนที่จะสถานที่เหมาะสม
สาธารณะ
ค่ะ
อันที่สองคือถ้าไม่มีเซ็กแล้วมันจะเป็นจะตายจะขาดใจตายให้ได้ในผู้หญิงนะฮะถ้ามีรู้สึกว่าอารมณ์ความต้องการทางเพศเยอะมากเนี่ยอันที่หนึ่งให้หลีกเลี่ยงสิ่งเร้า
ค่ะ
ครับ
คือถ้าเรารู้ว่าเราตื่นตัวทางเพศง่ายหรือเซ็กจัดเนี่ยไอ้พวกหนังโป๊วิดีโอคลิปก็ลดลงซะ
ค่ะ
อันที่สองเวลาเกิดอารมณ์ทางเพศลองเฉยๆเขาเรียกว่า suppress คือมีความอดกลั้นมีความข่มใจสักพักหนึ่งเนี่ยอารมณ์ทางเพศมันจะผ่อนคลายด้วยตัวมันเองตามธรรมชาติ
ค่ะ
คนที่ติดเซ็กเพราะอะไรรู้เปล่าครับพอเกิดอารมณ์เซ็กปุ๊บมันต้องมีกิจกรรมทางเพศถ้าไม่สำเร็จข้อ3ครับเขาใช้คำว่า displace displace แปลว่าย้ายที่แต่ผมจะใช้คำว่าหันเหความสนใจ
อืม
ค่ะ
คือเวลาเราเกิดอารมณ์ทางเพศนะครับไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเป็นวัยรุ่นเนี่ยลองไปทำอย่างอื่นดูไปทำสวนไปกวาดบ้านถูบ้านไปล้างถ้วยล้างจานพอ
ค่ะ ค่ะ
เยี่ยมเลย
ทำนู่นทำนี้ไปนะอารมณ์ทางเพศจะสงบถ้าไม่สำเร็จข้อที่4ถึงค่อยมีกิจกรรมทางเพศที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออาจจะช่วยตัวเองมีสัมผัสสัมพันธ์แบบภายนอกหรือว่ามีการร่วมเพศ
อืม
แล้วข้อที่5ครับสำคัญมากก็คือคนที่ฮอร์โมนเพศเยอะเนี่ยในวัยหนุ่มสาวเนี่ยแล้วมีความต้องการทางเพศสูงคุณจะต้องเรียนรู้การแปรรูปพลังงานทางเพศไปสู่กิจกรรมที่สร้างสรรค์
ค่ะ อื
2แนวคือแนวขวางกับแนวตั้ง
ค่ะ
แนวขวางคือกิจกรรมประเภทเล่นกีฬาออกกำลังกายประมาณ 2 ชั่วโมงเต็ม
โอ้ ค่ะ
พอหมดแรงเสร็จปุ๊บมันอยากจะนอนหลับมากกว่าอยากจะหลับนอนหรือไม่ก็แปรรูปพลังงานทางเพศในแนวตั้งคือไปสนใจเรื่องศิลปะเรื่องดนตรีค้นหาความหมายของชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติศึกษาเรื่องธรรมะ
ค่ะ
อันนั้นก็ทำให้ใจของเราเนี่ยไม่หมกมุ่นกับเรื่องทางเพศ ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอโอของเรานะครับที่ให้ความรู้อย่างละเอียดยิบเลยคุณหมอโอขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ก่อนจากลานะครับต้องขอบคุณสถานที่สวยๆที่นี่เลยครับโชว์รูมซันวูดริมถนนรัชดาภิเษกที่วันนี้เนี่ยร่วมกับพวกเราชูรักชูรสด้วยกันครับ
และในช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะเจอกับกลเม็ดชูรักค่ะจะเป็นเคล็ดลับของใครและก็น่าสนใจแค่ไหนนะคะต้องติดตามให้ได้ค่ะ
เจอกันใหม่พฤหัสบดีหน้าได้นะครับตอนเที่ยงคืนนิดๆทางช่อง 3 กับรายการชูรักชูรสวันนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดาไม่เห็นจะ
สำคัญสุดคือความเข้าใจครับความเข้าใจในความจริงของทั้งคู่นะครับความเป็นตัวตนที่แท้จริงของทั้งคู่ครับแล้วก็พอเกิดการเข้าใจกันเกิดขึ้นใช่ไหมครับเวลาที่มีเรื่อง มีปัญหากันมีเรื่องไม่เข้าใจกันก็จะไม่เป็นการทะเลาะจะเป็นการปรับความเข้าใจกันทำให้แบบทุกอย่าง มันดีมันรู้สึกดีต่อกันนะครับ
คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่า